นายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอุตสาหกรรมจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกอ้อย สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบซูมเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พบว่าภายหลังเปิดหีบอ้อยไปแล้วกว่า สามสิบ วันหลายพื้นที่มีปริมาณอ้อยไฟไหม้เกินกว่าร้อยละยี่สิบของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด อีกทั้งยังพบปัญหาการส่งอ้อยที่เป็นอ้อยยอดยาวและมีสิ่งปนเปื้อนเข้าสู่กระบวนการหีบอ้อยทำให้มีสิ่งปนเปื้อนติดไปกับน้ำอ้อยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยต่ำส่งผลเสียหายต่อรายได้ของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายโดยรวมจึงขอให้อุตสาหกรรมจังหวัดทั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยเน้นย้ำมาตรการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ด้วยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ไม่ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยด้วยวิธีการเผาไร่อ้อยก่อนตัดส่งเข้าโรงงานพร้อมสื่อสารมาตรการแก้ไขไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศดังนี้ หนึ่ง อ้อยไฟไหม้จะถูกหักค่าอ้อยจากราคาอ้อยขั้นต้นไว้ตันละ สามสิบบาท สอง กำหนดให้โรงงานรับอ้อยไฟไหม้จากชาวไร่อ้อยรวมทั้งฤดูการผลิตไม่เกินร้อยละยี่สิบของปริมาณอ้อยที่โรงงานนั้นรับทั้งหมดในฤดูการผลิตนั้น สาม ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยยอดยาวและอ้อยที่มีกาบใบเข้าหีบจะถูกหักเงินค่าอ้อยตันละ ยี่สิบ บาท และจะไม่ได้รับเงินจ่ายคืนจากอ้อยไฟไหม้ รวมทั้งไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ ตามโครงการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่ในระหว่างการจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณา ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายยังได้แต่งตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อกำกับตรวจสอบและติดตามการรับอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย